คลั่งรักสุดต้องยกให้นักร้องหนุ่มคนนี้โพสต์หยอดแฟนสาวกลางไอจีคบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับคู่รักสุดฮอตสุดแนว นักร้องหนุ่มชื่อดังมียูหรือมิว ชิษณุชาและแฟนสาวหน้าสวยจัสมิน โดยเราจะเห็นภาพสวีทของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมของหนุ่มมิว แอดมิว เช่นวันนี้ แปด กรกฎาคม หกห้า เราจะพาทุกคนไปส่องความคลั่งรักของหนุ่มมิว ล่าสุดโพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกว่าอย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ ที่พี่มาหามิน อย่าเอาไปบอกใครนะ ให้มันเป็นความลับ มันจะเป็นไปได้ไหม แค่เธอกับฉันรู้แค่นั้นพอได้ไหม พี เอส It's been a while but I feel like วาย ที ดี รักหนูมินนะครับ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์หัวใจจำนวนมากเลยล่ะค่ะ